เอาแหวนเอาแหวนเอาแหวนสวัสดีค่ะคนสวย เอ้ยสวัสดีค่ะเอาของไปให้ยายหน่อยค่ะลูก
ผัก
เอาผักไปให้ยายเอ้ยจะมันจะจุ๊บแม่เอ้ยรักแม่จังเลยมาแหวนจะเอาหมอนนะไอ้แม่นี่ เอาผักไปให้ยายก่อนเอ้ยรักกันรักกันอ่ะฝากหน่อยเอาผักไปให้ยายหน่อยค่ะ โอ้ยอ้วนหาอะไรละอ้วนละโอ้ยจะเอาปลาบ่ แม่นเอาของไปให้ยายลูกไป เอาไปให้ยาย จะสิว่ากินเองเถอะมัน <laughs> ไปเอาของไปให้ยาย เฮ้ย ไม่แย่งกันลูกไม่แย่งกันโอ้ยถังแก๊สกำลังกิ้งไปแล้วนะยาย ยายถังแก๊สกิ้งเอาของมาให้นะยายเฮ้ยมันคือหอมหอมมันคือป่าวะยายแม่นเอาไปกินเองเลยอะไรอยู่วะเอาให้ยายยาย เอายายเอาเอาจากเตือมันลีล่าอยู่วันนี้ เฮ้ย เอามาให้ยายเอามาให้ยาย มันแกล้งมันแกล้ง เอาไปให้ยายอย่างนี้ แม่นะแชร์ไปกินเองเนี่ยยี่ว่าป้ามันหอมแห้ง <laughs> พี่แว่นเอาไปให้ยายเร็ว น้อยแว่นนะเปิดเงียวเชื่อเอาเร็วๆยายเรียกเอาแล้วนน โอ้โหทุกคน มันได้ของแล้วมันไปเลย <laughs> แว่นเอาของไปให้ยายลูกอย่ามาแกล้งยายแบบนี้ไม่ดี แว่นนะหอมป่าแว่นนะเสียมากินเองนะ <laughs> มันคือทอดปลานะทุกคนไปเอาไปให้ยายเอาไปให้ยายก่อนไป ไหนป๊าป้าดูหน่อยมันคืออะไรอ่ะเอาไปให้ยาย เอาเขียดอะแบบนี้ว่าหยอกกันไว้ได้เอาไปให้ยายเร็ว นะแม่นะ โอ้ยมันเขียดอะมันมาเอาไปให้ยายเลย มันแกล้งดิโอ้ย โอ้ยเอาไปให้ยายหน่อยลูก อุ้ยตามา ตามมานะทุกคน แม่ แม่นตามา มันปวดฉี่มันก็เลยมายวดเนี่ย เฮ้ยตามมาแล้วไปแล้วมันไปแล้วไอ้อ้วนไปแล้ว ไปดิกตามมาเอาไปดิกเฉยแว่นมาแล้วแว่นมาแล้วแว่นมาแล้ว โอ้ย ไปเร็วๆตามมาแล้วมาของช่วยตาเร็ว ฮะ ก็ต้องไปแวะ ไปถือของช่วยหน่อยไปอ้วนเหรอไปเห่าอะไรเหรออ้วนเหรอ เห่าบิมั่วเหรอโอ้เหรอโอ้ โอ้ก็เคลียร์ทางให้ตาเฉยๆเหรอโอ้ ไปแม่ครับปลาทูไปให้ยาย <laughs> อีวันอีวันมันนี่ล่าช็อกโกแลตอีวันนี่ แม่ไปกวนแม่ จุบจุบกัน ให้จะมันหักเขาเนาะ แม่เอานะไปให้ยายเร็ว ไปแก้ตัวหน่อย เอาประตูไปให้ยาย
อันนี้เอา นี่ เอาไปให้ยาย
<laughs> เอาโทรศัพท์ไปให้ยาย
เอาโทรศัพท์ให้ยายแลกขนมกิน
เอาโทรศัพท์ไปให้ยายแลกขนมไป
ไป ไป ไปแลกขนม
ยายเอาโทรศัพท์มาให้ยาย
เอาตีแลกขนมเด้อ
แลกขนมได้ยายแลกขนมให้แว่นอุ้ย ยายถิ่มโปกถิ่มโปกให้ยายเลย โอ้ย
เอามาเอาอีก
แว่นไปเอาอยู่กับตาเร็ว
มามาแค่มา
แว่นมา
มาแล้ว
มาแม่
มาแล้วมาแล้ว
เอาไปเอาไปให้ยายอีกไป
เอาไปให้ยายอีกเครื่องนึง
ไป
โอ้ย
ไป
เอาไปให้ยายเดี๋ยวคนอื่นเขาแย่งแล้วนั่นอย่าสิไปโซ่เขาหลายโอ้ย โอ้ยโอ้ยยายแม่ละยายเอาไปแลกขนมไข่ขี้เจียมให้ยายเด้อ
เออ
เอาให้ยายโน่น
นี่
ให้
นี่นะ
นั่นลีล่ามาแม่บอกว่ามันกวนมันเนี่ย
มาแล้วมันอันนั้นที่มันกวน เอามานี่
โอ้มันต้องหลบก่อนละโอ้ย
เอาไปได้เองเหรอ
เอาไปแลกเองก็ได้ได้ขนมไข่ขี้เจียมยายมาเอาไปยาย เอาไปแลกขนมไข่ขี้เจียมให้ยายเด้บอกว่ามันบัง
บักโง่มันบังมันไหวมันไหวเขาหาใหญ่ บังไว้ ไม่ใหญ่ก็ต้อง
มันจำปวนนะบอกว่านี่
โทรศัพท์เป็นอะไร
เอามาแลกไข่ขี้เจียมอยู่ไหม
เป็นยังมันตาย นั่นก็ไม่ได้
โอ้ย รุ่นทูคุณวะ อันนี้ซ้ำซุ่งหมุน ตั้งแต่สมัยไหนพวกนี้
ต่อก็ใช้กัน
แต่ก่อน
ใช้เป็นด้วยแบบนี้
เดี๋ยวนี้กดปุ่มกดก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นจนเนื้อ เทียบเป็นปุ่มสัมผัส
ใช้ง่าย ใช้ง่าย
อันนี้ใช้ง่ายแต่ก่อนนะ
แต่ก่อนใช้ยาก
ยายจะไปแลกขนมไข่ขี้เจียมมายายแว่นเนาะ
เอามาก็สิได้อีกตัว ขนม
ได้ขนมไข่ขี้เจียมยี่ห้อหนึ่ง
ขนมเกี่ยว
บักอ้วน บักอ้วนมันขวางทางโลกบักอ้วนนะ
หัวมันใส่ไปเขา
ไม่เขาเขาหายายบักอ้วนขี่หวงนะบักอ้วนขี่หวงจงจับ จิ้นใจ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 อ้วนนี่ ขั้นเขียวขั้นเขียว
ดู ย่ามาขอ
ฮะ คุณยาก็ผอม
อย่างนี้
พี่ตัง
ทำนี้
ต่อคิวต่อคิวต่อคิว ตอนไหนไม่ได้จะขนเต็มสักทีเราล่ะ โอ้ยจักหมุดลงไปเฮ็ดหยังขึ้นหน้ามันจังแฉบของแจ๊กสิบอกโอ้ย ดูนะเฮ็ด ถังแก๊ส ถังแก๊สถังที่หนึ่งถังแก๊สถังที่สองถังแก๊สถังที่สามถังแก๊สถังที่สี่ไอ้จอมป่วนวันขี่เรือวันนี่สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ FC ได้ ครับแล้วโอ้ยมันเก่งใช่ไหมวันยิ้มหล่อๆได้ยิ้มหล่อๆได้เออว้ายยิ้มหล่อแต่ว่า ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆ พูดแล้วพูดแล้ว โอ้ยนะไอ้มันคือยิ้มหล่อแต่ว่าฮุบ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 ปากเลยแล้ว ไปก็เหม็นปากแล้วนี่ ขั้นเขียว พี่แว่นทำอะไรนะ แว่นนี่
อ้าวนี่เหรอ
จะกัดตูดใหญ่ไปเลยเด้ ตูดใหญ่มันเป็นตะแสบที่ไร ตูดอีวันเป็นตะแสบเลยนะ
เอาที่ชาร์จตรงไหนนี้
ฮะ ที่ชาร์จมันก็อยู่นี่ไง
ลืมที่ชาร์จแล้วเหรอ
อ้าวที่ชาร์จมันตรงไหนวะ
ที่โทรศัพท์
อันนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงอยู่นี่ฝั่งนี้ เออ โชว์หน่อยโชว์หน่อยมันเป็นยังไงให้ FC ดูหน่อยสิหายยัง โอ้ดีขึ้นเยอะแล้ว นี่มันอึ่งอ่างนะนี่มันไม่ใช่อะไรนะนี่ ถังแก๊ส ยังอีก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  มันยังอีกมันยังหรอยังหรอ โอ้ พากันมาทำอะไรวะป๊าแกล้งเฉยๆหรอก พี่ว่านวันนี้มันแกล้งยายไม่ใช่มันแกล้งนะทุกคนมันปวดฉี่มันจะไปเข้าห้องน้ำนะ มันปวดฉี่แต่ว่าอย่าพูดให้มันนะอีวันน่ะมันทิ้งเลยนะอีวันน่ะ ไป อุ้ยทุกคน ลำไยปีนี้ดกมากนะครับผม ลำไยเอาจริงๆนะลำไย ปีไหนที่มันดกๆนี่น้ำท่วมทุกปีนะจะบอกให้ จริง อันนี้เรื่องจริงนะตั้งแต่ป๊าป๊ามาอยู่นี่ เนี่ย ถ้าลำไยปีไหนดกๆน้ำท่วมเลยจริง ปีนี้คงไม่ท่วมหรอกเนาะ โอเคนะ โอเคนะ โอละโอละโอ พี่แว่นอย่าไปเลียแผลเยอะลูกมันแห้งแล้วก็ไปเลียมันนั่นน่ะ โอ้น่าโอเนาะ เดี๋ยวเจอกับโอ้บ่อยคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกับไอ้แสบสีแสบ คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ